พบแล้วร่างแตงโมนิดากลางแม่น้ำเจ้าพระยากู้ภัยยันเสื้อผ้าตรงกับตอนเกิดเหตุ ความคืบหน้าปฏิบัติการค้นหาแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้เริ่มออกค้นหาตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาที่ผ่านมา แต่ยังไม่พบร่างของแตงโมนิดา โดยจากประสบการณ์เชื่อว่าผ่านมานานกว่า 30 ชั่วโมง ร่างจะต้องลอยขึ้นมาทั้งตัว หากไม่ถูกสวะหรือว่ามีอะไรพันธนาการไว้ โดยภารกิจวันนี้จะเน้นค้นหาบนผิวน้ำและตามใต้ถุนบ้านเรือนประชาชน โดยจะขยายขอบเขตการค้นหาจากรัศมี 10 กิโลเมตรเป็น 30 กิโลเมตร หรือตามจุดที่คาดว่าจะเป็นไปได้หรือตามเบาะแสที่ได้รับแจ้งเข้ามาส่วนอุปสรรคการทางน้ำ เนื่องจากเป็นวันเสาร์การจราจรไม่คับคั่ง เราเรือโดยสารเรือด่วนจะไม่ใช้เส้นทางนี้ แต่จะมีเรือบรรทุกทราย เรือลากจูงที่วิ่งผ่าน หากพบว่าร่างของแตงโมนิดาลอยไปติด ก็จะขอความร่วมมือช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสายด่วน 191 ได้ทันที ล่าสุดเวลาประมาณ 13:10 น.นักประดาน้ำพบร่างของแตงโมนิดาลอยอยู่กลางแม่น้ำบริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงคราม1ซึ่งใกล้เคียงจุดที่แจ้งว่าพลัดตก กู้ภัยยืนยันว่าชุดที่ใส่เหมือนตามที่รายงานข่าว ขณะนี้รอแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และร้อยเวรมาชันสูตรตามขั้นตอนทางกฎหมาย ซึ่งพี่ชายของแตงโมอยู่กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงเช้า และเตรียมดำเนินการเกี่ยวกับพิธีศพ โดยทางกู้ภัยได้แจ้งให้ครอบครัวเตรียมเอกสาร เพื่อไปรับร่างของแตงโมหลังทำการชันสูตรที่สถาบันนิติวิทยาในวันพรุ่งนี้ และให้เตรียมชุดสวยมาให้แตงโมใส่ครั้งสุดท้าย ขอขอบคุณภาพ นาคร45 อัญวุฒิ โพอำไพ แตงโมนิดา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุกรีพอร์เตอร์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ